สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆช่องทาง YouTube ทุกๆคนนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับที่มีโชคลาภในแนวทาง หวยรัฐบาลลาวนะครับในคลิปสูตร1เม็ดเดียวนะครับผมที่ผมลงให้ตั้งแต่สูตรแรกนะครับผมในงวดนี้ก็มาแค่สูตรเดียวนะครับในสูตร2เม็ดก็หลุดไปนะครับส่วนสูตรโค้งสุดท้ายนะครับก็มาแค่ตัวฟันนะครับเนาะจับคู่นี้ไม่มีนะครับผม สำหรับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นวิ่งลูดนะครับผมให้เด่น0ไปเนาะเด่น0ไปนี่หลุดนะครับ0ไม่มีนะครับเนาะ นะครับ ผลหวยรัฐบาลลาวนะครับในงวดนี้นะครับ75นะครับ75 88 95นะครับผมเนาะเลขเบิ้ลก็มาอีกแล้วนะครับผม88นะครับ เนาะ งวดที่แล้ว44งวดนี้88นะครับผม เป็นไปได้นะครับรู้สึกว่าจะมาบ่อยเนาะตั้งแต่00แล้วก็55 55แล้วก็44เนาะ44แล้วก็มา88อีกนะครับผม สำหรับในสูตรนี้นะครับเด่น0หลุดไปเนาะวิ่งลูดที่5นะครับ วิ่งลูดที่5นี้มานะครับ มาทั้ง75แล้วก็59นะครับแต่ว่ามาตัวกลับหมดเลยนะครับมาตัวกลับหมดเลยเนาะแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้มี50 51 56 54นะครับเนาะก็ถ้า พี่ๆนะครับ FC เอาไปวิ่งลูดนะครับก็จะมีโชคลาภนะครับผม นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับถ้าเอาไปวิ่งลูดนะครับ ผม ก็ในสูตรนี้ผมก็หยุดมา2งวดนะครับแล้วก็มาลงเนาะก็ถือว่าในงวดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่า มาดีนะครับส่วนในสูตร2เม็ดนี่ผมหลุดไปนะครับ ส่วนสูตรโค้งสุดท้ายนะครับในสูตรนี้รู้สึกว่าหลังๆมาก็ไม่มาเลยนะครับก็ส่วนมากจะมาแค่ตัวเด่นตัวรองนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับก็มาแค่ตัวผมฟันให้เนาะฟัน5ตัวเดียวนะครับ ฟัน5ตัวเดียว ส่วนเลขตารางก็มีแต่5เนาะนะครับเพราะว่า ไอ้หวยรัฐบาลลาวออก7 7 5เนาะ88นะครับแล้วก็95นะครับผม นะครับนี่ก็ให้เลขเบิ้ลเนาะ นะครับ ชุดเน้นให้ก็มีแต่05เนาะ45 35 51 55นะครับที่ผมก็เน้น5นะครับไม่คิดว่าจะเป็น95นะครับเนาะหรือว่า75นะครับ ก็ถ้าเกิดใครเอาตัวฟันนะครับไปวิ่งลูดนะครับก็ น่าจะมีโชคลาภนะครับผมสลับ ตัวฟันผมเนาะมาแค่ตัวฟันนะครับในสูตรโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสายวิ่งรูดนะครับผมส่วนที่ผมจับคู่ให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจพี่ๆนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับไม่ว่าแนวทางจะหลุดหรือเข้าก็พี่ๆก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมเนาะทั้งพี่น้องทางสปปลาวแล้วก็พี่ๆ FC นะครับแล้วก็เพื่อนๆช่องทาง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็กราบสวัสดีครับ